ข้าวเหนียวกินข้าวเหนียว เขาจะเดินไปไหน ข้าวเหนียวไม่เป็นข้าวเหนียว พร้อมแล้วหรือยัง โอ้ย
ไอเดี๋ยว ทำอะไร เนี่ยที่ฉัน ไปนะไป
ไปเร็วเร็วเร็ว
ไปนะไป
ลงไปเลย
เดี๋ยวนี้ลงไป
หน้าออกมาเดี๋ยวนี้ ไปยืนอยู่น้ำอายเดี๋ยวนี้เลย
อ้าวหมูคือว่าลงน้ำล่ะ
กันแล้วไอเหนียว
อีเหนียวบ่กล้าขึ้นบ่บัดนี้ ข้าวเหนียวไม่ใช่แล้วนั่นโอ้ตาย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 บ่ต้องแล่นมา
บางเนี่ย
ไป โอ้ยตาแม่ หาเตะบอลบ่วะ อิหยังล่ะบัดนี้ เอ้า
ไอเดี๋ยวจะมีผู้ชายแล้ว
เอ้า โอ้คล้ายๆว่า อยากอยากอยากเลย อันนี้มาหาพอเร็ว
เป็นบ้าไหม
หาโยน โอ้โห ไปลงไปเลย อันนี้โดนเลย อันนี้โดนเลย อุ้ยปลาบ่อนไหม โดดแบบกิ่ง
หลังพ้นหลังพ้น
เรียบร้อยสะบัดเลยมัน ใจนะ <laughs> นี่มันสะบัดสิกูเลย เครื่องสำอางที่เหนียวนึบเนาะปะ เร็ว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  เร็ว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  ไปขนาดหมูกรอบ
อ้วนนะคะ
ข้าวเหนียว ข้าวเหนียวข้าวเหนียวข้าวเหนียว โอ้โหโอ้โห
คนตารุดข้างนึง
หลังจากไปเล่นน้ำ มีผู้บ่าวมานำอีกตายแล้วบัดนี้ มีแฟนผู้ชายมาด้วยโอ้โหโอ้ยเฮ้ยใจเย็นใจเย็นใจเย็นมาข่อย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 ใจเย็นใจเย็นไปเอิ่นผู้ใหญ่มาขอก่อน ใจเย็นใจเย็นสาวข่อย คนนี้จัดการเลยคนนี้
อันนี้จ้ะ เอ้ย
มันตทางไหนล่ะบัดนี้เมื่อเฮือนเลย ห่วยไปไหม ไอ้
ตายแล้ว
ก่อนมั้ย
ตายละบัดนี้
ตายแล้วอีเหนียว
โอ้ยขวกขวกเลยเอ้ยคืออีคักเลยเอ้ย
บไหวแล้ว
ไปแม่ คืนแน่งมาเดี๋ยวนี้ ไปเดี๋ยวห้องเปิดประตูมันเย็นเนี่ย เฮ้ยเฮ้ย
ตายแล้ว
มันตอนทางไหนล่ะบัดนี้ ทางหน้าเปิด
ไม่มีเอาใส่เลย ระว่างไว้เด้อสิเหนียวใส่
โย
ตายแล้วไอ้เหนียว
สวยละ พาไปเล่นน้ำไม่ซื้อกันเนี่ยผู้บ่าวมาก ไม่ยังเอาดอก โอ้ย และแล้วก็จบเป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับคลิปแรกกับน้องข้าวเหนียวกินข้าวเหนียวขอลาไปก่อนโย
เหนียวมันชอบหยอก
ฝากกดไลค์กดติดตามเนี่ยนะครับ